สวัสดีครับวันนี้ช่องพายุน่ารักขอนำเสนอความน่ารักของน้องแมวจะตลกหรือทำให้คุณเครียดไปรับชมกันได้เลยครับ เฮ้ย คันเล็บชิบหายเลยเว้ย โอ้ยคัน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  คันโว้ยคัน นูมาลีเป็นลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวนูมาลีเป็นลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวแมวเมียว มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องหากเธอไม่มองฉันจะไม่มองเชอะ ขอมือเธอหน่อย ขอมือเธออีก ขอมืออีกทีสิ
เฮ้ย จะขออะไรนักหนาฮะ
บอกแล้วใช่ไหมอย่ามีเรื่อง อย่างผมนะแม่ฆ่าได้หยามไม่ได้เว้ยเฮ้ยทำอะไรกันน่ะไม่ไอฟ้าไอฝูงเลยไง เอ๊ะคนจะรักกันมายุ่งทำไมเนี่ย หิวข้าวแล้วหาข้าวให้กินหน่อย เร็วๆเลยหิวแล้วหิวแล้วหิวหิวหิว ขอบคุณครับ สบายจังเลยไม่ได้ลงอ่างแบบนี้มานานละว้ามีหมอนวดสักคนก็คงดีนะ
หลับตาเถิดนะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วง ตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิตของฉัน
อาบน้ำชื่นใจจัง ถูตรงนี้ให้หน่อย ถูตรงนั้นให้หน่อย ดีดีจังเลย
เป็นไงล่ะครับ น้องๆของเราทำให้คุณมีความสุขกันบ้างไหม อยากดูคลิปน่ารักน่ารักตลกตลกแบบนี้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพายุน่ารักของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ